อืม ระวังรถด้วยนะ
Ready?
โยน ระวังขาดนะ <laughs> เบก้า <laughs>
玩的好久的都不想玩了。
ไหน
Yeah.
ระวังระวังจับลูกซิดก่อน
<laughs> Okay. There you go.
โอเค ยูไม่ต้องลงมาให้ลูกลงมา แล้วที่จะลงเหรอ
Ready?
มาเร็วเร็วเร็วฮ่า อ๋อ
We can't go back up that way, Becca. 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 Becca, we have to go this way. Come on, come on, come on. Becca.
พร้อมยังปล่อยตัวเองลงมาเลยลูก
Yeah, go, go, go.
มาเลยมาเลย มาเลยค่ะ เย้
Huh? Becca.
โอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ลมก็ลุก ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเบบจับก่อนจับก่อน ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
Ready?
ฮะ แบกก้า เอาอีกเหรอคะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ มาเลยมาเลย เย้ <laughs> ชอบ พอแล้วไหมลูกมามีเหนื่อยแล้ว แป๊บหนึ่งลูก
<laughs>
อืม